สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะพบกับรายการคุณแม็กเกมเมอร์ทีวีนะครับ และคุณก็กำลังรับชม Minecraft ดูนะครับ ถ้าไม่บอกคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็ สามารถ Subscribe Like Share ได้นะครับ ก็ Subscribe Like Share ได้ทุกคลิปทุกคนนะครับ ก็ถ้ามีอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้ description เลยนะครับ เราครั้งที่แล้วเราก็ได้เจอ dungeon เอาไว้นะครับ เราก็ค้างอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเอ่อรีวิว dungeon นะว่ามีอะไรบ้างครับที่นี่ เฮ้ย มันไม่มีเสียงอะ กระลำแมวพูด เอ้าทำไมไม่มีเสียงเออ เออ เออ เอ้า มันไม่มีเสียง Music and Sound Master Volume ปกติดีนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับแต่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปนั่งตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สุดท้ายก็ได้เสียงกลับมาแล้วนะครับ โอเค ไม่ตั้งค่าอะไรมากมาย โอเค เปิดซาวครับ เมื่อกี้ปิดเอาไว้ก็เลยไม่ได้ยินเลยนะครับ เอบิงเลยเดียว โอ้ถ่านหินเต็มที่เลยนะครับ ตรงนี้เต็มที่กับชีโอ้ข้างบนก็มีครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เยอะมาก สุดยอดสุดยอด เปิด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  เปิดเปิดมาครับ โอ้โห เยอะเนี่ย เยอะจริงอะไรจริงหิวข้าว เปิดเก็บ เก็บให้หมดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีใช้กัน โอเค รู้เรื่องนะ เก็บให้เต็มที่นะครับ โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าจะเยอะมาก กาเวลนี่มีอยู่สามอัน โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่งเอ้ย เหล็กก็มีนะครับเพิ่ง เสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้เหรอ แล้วข้างบนวะ ข้างบนก็มีเหล็ก หมดได้ฐานละสิบ สิบกว่าอันละ แป๊บเดียวเดี๋ยวเวลขึ้นแล้วเชื่อดิ นะ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ เวลเนี่ย ปัญหาง่ายๆนะ แต่ที่กูจะพังก่อนก็ อีกเรื่องหนึ่ง เปิบเปิบ ไม่มีเหล็กมั้งเลยเนี่ย ว่าทางข้างหน้านี้ต้องมีอะไรแน่นอนเลย ขุดไปก่อน เผื่อมีของดี นี่ไง จริงๆด้วย ตามนั้นแหละ ใต้ description เลยนะครับ ไม่ใช่ละ มันต้องขุดอ้อมนะครับ ขุดตรงๆไม่เจอแน่นอนครับ ขุดอ้อมครับ จะพังนะครับ อีกสอง หนึ่ง ดีมากครับ กาเวลมาบังไว้ ที่ขุดหมดครับ ไปครับ slash home กลับบ้าน ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เซิร์ฟครับ โอเค หาทางกลับบ้านก่อน แปะ แกะ กลับมา ปึ๊บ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 แช่ ก็เราขึ้นไปเอาของก่อนนะครับ ไม่มีของใช้เลยอะ หินเต็มแล้วเนี่ย โอ้โห แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ โอ้โห ขึ้นมานี่ก็คือละ บัดเจ้า ตายอีกแหละ ตายทุกรอบเลย เอ้า แล้วมาเกิดในน้ำแล้วนะ ไม่เคยถามเลย ให้เกิดตรงไหน ห้องตก ไปเก็บก่อนเร็ว พระเจ้า เอวิ่ง เอวิ่ง อ้าว โอ้ย เพื่อนตัวเขียวมา สองร้อยทุกคน ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ กด Limited Edition เลย ไม่ได้กินหรอก ฮ่าฮ่า บอกแล้วไม่ได้กิน โอ้ย โอ้ย ดาบ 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 มีดาบอยู่ มีดาบอยู่ มีดาบมันช่วยอะไรได้เนี่ย ว้าย โอ้ย เพื่อน ช่วยด้วย ปุ๊บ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  อี ไม่ได้กินหรอก ผมไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ได้กินไหมล่ะ ได้กินไหม ได้กินไหม ผมไม่หิว ผมไม่ได้ไปกินไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อีกรอบนึง เอ้ย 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 ดีดี นะฮะ นี่หลบแบบ limited edition อืม สแลช ไอ้สไลด์ ไอ้สไลด์ เออ สแลชอะไรล่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ ตายอีกแล้วครับพี่น้อง เกิดที่ไหนอ่ะ โอ้โห เออ เดี๋ยวต้องฆ่าก่อน ไอ้ตั้งค่าก่อน เออ เฮ้ย หาใครอยู่เลย ไม่ดีนะ โหเรือ limited edition ครับ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม วิ่งครับ โอ้โห วิ่งกระตึกเกือบ โอ้โห เก็บ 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 ให้หมด เก็บให้หมด ตามมาเด็ตามมาเด็ตามมาเด็ ตามมาละ ดูแล้วว่าอยู่ ปุ๊บ ปุ๊บ เก็บ เก็บ ปุ๊บ โอเคครับ คว้าแล้ว หลบ limited ครับ โอ้ย โดนแล้ว หลบ limited เลยล่ะ อู้ย อีกรอบนึง เอวิ่ง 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 เลยดิ เอ้ย มาละ ปุ๊บ โอ้โห ดำน้ำเลย ดำน้ำเลยครับ ดำน้ำ ดูปะการัง ดูปะการังก่อน ปุ้ง จะตายแล้ว นี่ ใครให้ค่าใครให้ค่าวิ่งมาแล้ว โอ้ยลงแบบ limited อะไรก็ limited ว่ายน้ำยัง limited เลยว่ายน้ำว่ายน้ำเมื่อไหร่จะเช้าฮะเมื่อไหร่เช้าฮะไม่รู้อ่ะยานไม่รู้อ่ะจบใช่จบใช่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 โอเครู้เรื่องนะรู้เรื่องละโอ้โหของโต๊ะข้างล่างมาเวลโตก็เก็บสิที่มีบอกนะจะตายแล้วสามสองหนึ่งหมดพอดีเลยนะเฮ้ยนี่ของตกเลยนะโอ้เพื่อนซอมบี้เราก็อยู่นี่ใครให้มันอยู่ตรงแถวบ้านใครให้อยู่ใครอยู่ใครให้อยู่ใครบอกบอกใครบอกใครบอกใครขออนุญาตใครถามนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเฮ้ยของหายหมดเลยเนี่ยนะโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยอ้าวทานนี้หายไปด้วยจำเถอะโอ้ยแล้วเกาะนี่ก็คับแคบเหลือเกินนะครับลงไปดูอ่ะข้างล่างมีแบบไปเก็บใหม่ก็ได้ครึ่งแล้วอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูกถ้ามีกระดูกมีกระดูกพอสักสองร้อยอ่ะโอ้ว่า เอ็น พี ซี ยังไม่มีเลยคิดดูโอ้เอ้ยนั่นนะของของของอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้โอ้โหแค่นี้อืมวันนี้อ่ะหาดูดีๆเจอของดีสิโจตันโอ้โหลึกเหมือนกันนะเนี่ยสามสองหนึ่ง skeleton เพื่อนไม่เอาเพื่อน skeleton ได้ของอะไรมาก็ไม่รู้ไม่ดีเลยเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างหันทางนี้ดิเนียมไปโน้นโน้นไปแจ้กระโดดเปล่าเอาเปล่าไม่ใช่หมาครับไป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 เก็บเก็บเก็บโอ้โหเดี๋ยวเราให้ดอกไม้ก่อนนะครับเราเดินไปแบบมั่นใจครับถือโรสแมรี่เดินไป นี่เรา The Matrix The Matrix ครับ โอ้ย The Matrix ยังหลบไม่พ้นเลย เอ้ยเพื่อน เพื่อนเขียว โอ้ อะไรจะยืนกันเยอะขยะขนาดนั้นนะ ไม่ยอมแล้ว ไม่นะโอ้ยมากันเป็นฝูงเลยเอวิ่ง เอวิ่งแล้วเอวิ่งไม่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 อย่าเพิ่งวางนี้ดิ รีบไปไหนรีบไปไหน โอ้ยเมื่อกี้เจอเพื่อนเขียวของข้าพเจ้าเดินบวกไปร้องเลย ดูดิ นี่สามสี่ห้าครั้งแปะอีกหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ไปละไปละ ผมเมื่อกี้จะถือดอกไม้ไปให้ skeleton ครับ แต่ก็เอ้ย skeleton ยิงโอ้โห เต็มที่ อ่าอย่าจะจะเฮ้ย มามาหมดแล้วมามามา มา มาให้หมดโลกเลย ปุ๊บปุ๊บดีพิเศษปุ๊บยิงไปว่ามั่นใจ นี่อ่ะฟันหัวพอดี ลบก็ลบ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  ตายยัง ไม่เรียนฝึกมาจากไหนเนี่ย แหม ยิงโดนปะล่ะ ปุ๊บปุ๊บวิ่งดิวิ่งดิอยู่แล้วโอ้ โหไม่กล้าขึ้นมาเนี่ย ปอดใส่เฮ้ยเฮ้ย อยู่เดี๋ยวมันก็โดนยิง ยิงดิยิงเลยให้ยิงให้ยิง บวก ไม่ตายเหรอ มันอยู่ก็ได้เหรอเนี่ย มันอยู่กันได้เลย ไปแล้วเอวิ่ง มุดน้ำโอ้ยเฮ้ย เอ้ย นี่ไง เลยมุดน้ำ Limited Edition นี่หมุนหมุนแบบไร้ราวครับ เนี่ย นี่ไม่โดนเลยสิ ตีโดนไหมเนี่ย มาคุยกันรู้เรื่องวะ มุดน้ำ ตายแล้ว เฮ้อ เฮ้ออุ้ย skeleton เก่งไปไหนเก่งไปน้อยมาเลยวิ่งมาวิ่งไปวิ่งแล้วเอานะเอาน้องหมูมาให้ข้ากินเลยดิ เอา ตอนนั้นจะน่ามีตัวเดียวมาอีกแล้ว แค่นี้แปลกๆเอ้ยไกลมาไหนกันนะ ปะ เจนเล่มันเองอะเนี่ยไหนไหนเพิ่งเพิ่งสำรวจดีๆก่อน เผื่อมีเกาะลับ ต้องมีเกาะลับแถวนี้แน่นอนครับนี่เนี่ยเนี่ยมีมีพื้นสโลปขึ้นไปนะ ต้องดูต้องดูไม่งั้นมันนี่ไงต้องมีแน่นอนเลยข้างหน้าเนี่ยนั่นไงจริงจริงด้วย มีอีกเกาะหนึ่งครับไม่เป็นไรครับของทิ้งไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเอาเนื้อมานี่ก่อนโอ้โหเป็นไง เออแล้วทำไมเราโอ้ไกลโอ้จะมาถึงนี่แล้วก็ไปถึงนี่แล้วกัน โอ้โอ้ยโอ้ยเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยโอ้เป็นเกาะที่ สุดยอดครับเจอเกาะ เจอเกาะครับโอ้รู้สึกว่าจะใหญ่ซะด้วย ใช่ปะไม่น่านิดเดียวแหละมีแค่นั้นนะมั้ง ต้นไม้ไม่มีเลยเหรอ ฮะ ฮะ ตอบดิตอบดิตอบ ตอบสิครับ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  ชิเมนชิเมนตีบวก ไม่ดูเลย เอามันมีแค่นี้เนี่ย มีอีกตัวนึงนี่นะ เลยตีกลางน้ำไม่ได้ของแล้วของตก ตอนมาทางนู้น ไม่นะ ทำไมของตกเร็ว โอเคพ้น แล้วกลับไง ปุ๊บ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  limited limited ตีบวกอีกรอบหนึ่ง อีกทีนึง ตอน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  โอ้ย เต็มที่กับชีวิตนี่เลยเนี่ย มีเกาะไหม เพิ่ง ฮะ เปิดจนนี่แล้ว ไม่เห็นอะไรเลย ไม่สุดหรอกนะ เออสิบหกบอกแล้ว โอ้โหมันมีอะไรไหมนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย ยังไม่เห็นอะไรเลยคิดดู คิดดูเถอะ ตอนนี้มาเป็นเกาะร้างเลยอะ บอกแล้วเราไม่ได้มีแค่นี้ครับ เฮ้ย นี่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ เอ็กตีไปเลย นี่เต้นระบำด้วยนะครับ โอออสตโปสเต้นระบำ เฮ้ยล้มเลิกละ เหมือนเดิม ได้ frame rate ไปแล้ว เปิดฟ้ากับไอ้นี่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย โอเคครับเดี๋ยว part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะไปอยู่ที่เกาะกันเลยนะครับ bye แจ้